นางชอบออมมาก โอ้นับเงินนับเงิน โอ้เหลือเท่าไหร่ล่ะเนี่ย นางจะหยอดออมสิน <laughs> ไหนออมสินตัวตัวใหญ่ไหมดูออมสินเนี่ย ออมสินตัวใหญ่มาก <laughs> ให้นางเก็บเองออมเอง จ่ายเงินเป็นเดือนแล้วเหลือเท่าไหร่นางก็จะมาออม หัดไว้หัดไว้ใหญ่ขึ้นสิได้รู้จักประหยัด โอ้โห โอ้ยเขาถอบเงินเขาเป็นตั้งสันดิแม่ <laughs> จ่ายให้เขาเป็นเดือนไปโรงเรียน แล้วเขาเหลือต่อเดือนเท่าไหร่เขาก็จะมาใส่ออมสินเขาไว้ สอนไว้ให้รู้จักอดออม ให้รู้จักประหยัด แต่ไม่ใช่ขี้เหนียวนะให้ประหยัด